นะนั่งไม่ทันถึงเจ็ดเดือน ไม่ทันถึงเจ็ดเดือน ใครล่ะมีอำนาจที่จะเอาอดีตหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขไล่ตะเพิดพ้นกระทรวงได้ปู้ยี่ปู้ยำกับหมอชลน่านได้ขนาดนี้ เออ ถ้าภาษาชาวบ้านก็บอกกูไล่มึงออกจากรัฐมนตรีสาธารณสุขจบไหมต่อให้มึงเป็นหัวหน้าพรรคเคยเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดสรุปมึงไม่ได้ใหญ่จริงแล้วใครใหญ่กว่าหมอชลน่าน สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างไหมครับว่าเอา ประชาชนคุณอย่าไปแบกซ้ายแบกขวาเลี่ยงซ้ายเลี่ยงขวาคิดไปโน่นคิดไปนี่คิดไปนั่นคิดไปถึงต่างประเทศนะ คือพูดง่ายๆพรรคนี้มีเจ้าของชัวชัวล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว นะพรรคนี้มีเจ้าของชัวชัวล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วเจ้าของเป็นใครไม่ต้องแปลกระบวนความใครครอบงำพรรคไม่ต้องแปลเป็นกระบวนความรู้กันทั้งประเทศ และรู้กันในช่วงนี้ปรับครม.รู้เลยเพราะคนที่จะไล่อดีตหัวหน้าพรรคได้เนี่ยมันไม่มีหรอกคุณ ไม่มีหรอก ผมถามว่าต่อให้เป็นหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคอ่าอย่างคุณพีรพันธ์อย่างเงี้ย เป็นหัวหน้าพรรคใครไล่คุณพีรพันธ์ออกได้ไหมจากหัวหน้าพรรค ยกเว้นเจ้าของพรรค ไม่มีหรอกใครสามารถไล่คุณพีรพันธ์ออกจากรัฐมนตรีพลังงานได้มั้งไหมไม่มี ไม่มี แต่พรรคนี้มันมีเจ้าของ เจ้าของเป็นใครไม่ต้องเลี่ยงบาลีไม่ต้องบอกว่าเป็นพรรคของประชาชน นะครับ ถ้าบอกว่าไม่ใช่พรรคของประชาชนและเป็นพรรคของใครเอาแล้วพรรคนี้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของใคร อ้าวผลแต่มาพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ก็วกขึ้นมาจุดเดิมอีกแล้วและผลประโยชน์ทำเพื่อใครอ่ะ ทำเพื่อใคร เหตุผลที่นะครับต้องเอาคุณทักษิณมาคัดค้านเพราะวันนี้เนี่ยนะครับขั้วอำนาจอนุรักษ์นิยมเก่าสู้ก้าวไกลไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาคุณทักษิณมาช่วย จะจะพูดคำว่าหลอกใช้หรือไม่หลอกใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นก็คือวันนี้เนี่ยนะคุณหมอชลน่านเนี่ยโดนรังแก คุณหมอชลน่านเนี่ยนะครับไม่มีที่ไปอย่างนี้ตอนนี้ยังไม่มีศาลเลยฮะ ยังไม่มีศาลนะครับพี่น้อง คุณหมอชลน่านเนี่ยหนังหน้าไฟนะครับเป็นกระโถนให้กับพรรคเพื่อไทยมาช่วงก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งพอมาเริ่มเขย่ารัฐบาลเข้าที่เข้าทางคุณหมอชลน่านก็โดนนะเฉดหัว ก็โดนเฉดหัวเพราะหมดผลประโยชน์แล้วใช่ครับคุณจารุพันธ์ นะ <coughs> เพราะตอนนี้เนี่ยคุณหมอชลน่านนั้นเป็นไง เป็นไงเอาคุณหมอชลน่านเป็นไงตอนนี้เป็นเหงื่อเหงื่อเต็มเลย คุณหมอชลน่านเป็นไง ไม่มีศาลจะอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับ ตอนแรกบอกว่าจะไปเป็นประธาน นะครับสภาตอนนี้เป็นไงประธานสภาเป็นไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว นะครับอยู่สภาวะกลืนไม่ได้คายไม่ออกนะกูจะไปกูก็ไปไม่ได้ ลาออกจากพรรคก็ลาออกไม่ได้อยู่ในสถานการณ์หวานอมขมกลืน แต่พูดกันง่ายๆคือหวานอมขมมันต้องกลืนอะยังไงก็ต้องกลืนและลาออกจากพรรคไม่ได้ด้วย คนที่เคยใหญ่ที่สุด เป็นถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กลับโดนเฉดหัวง่ายๆใครทำได้แบบนี้บ้าง อืม แล้วคุณต้องอย่าลืมนะประชาชนรอสมน้ำหน้า คุณหมอชลน่านกับค่อนประเทศไปแล้วนะ กับการกระทำตบัดสัตว์นะในฐานะเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคเนี่ย เขารอกระทืบคุณหมอชลน่านแล้วได้กระทืบสมใจจริงๆ <laughs> โอ้โห แล้วสื่อโซเชียลเนี่ยมีแต่อวยพรสิ่งดีๆว่าหมอชลน่านเลยนะจะบอกว่าซ้ำเติมแม่งก็มันก็ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันก็ควรหน้าซ้ำเติมอยู่อะนะครับ เพราะการกระทำในแต่ละอย่างความมั่นหน้ามั่นโหนกตอก เอ่อหน้าพรรคก้าวไกลไปซึ่งไปหักหลังดัดหลังนะครับไป สับกลับกับพรรคก้าวไกลมา แล้วพอสื่อคั้นไปคั้นมาก็บอกว่าการหาเสียงที่ผ่านมาที่บอกว่าไม่เอา สองลุงไม่เอาคุณหนูอนุทิน ไม่เอาภูมิใจไทยก็เพราะว่ามันเป็นเทคนิคในการหาเสียง เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง ซึ่งช่วงจังหวะจังหวะนั้นเราต้องทำ เพราะมันต้องให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้ง ตอนนั้นเลยต้องบอกว่าอะไรไม่เอาลุงไม่เอาพรรคกัญชา นะ ไม่เอาพรรคกัญชาไม่เอาพรรคลุงมันเป็นเทคนิคในการหาเสียง เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงด่ากันทั้งประเทศเลย <laughs> ด่ากันทั้งประเทศเลย ฉีก เอ็ม โอ ยู อย่างที่คุณฟองผู้พูดถูกต้องแล้ว นะครับ ทีนี้มันจะไม่ให้เรียกว่าเป็นหมาจะเรียกว่าอะไร คุณหมอชลน่านบอกเออจังหวะนั้นนะครับตีนไม่รู้กี่ตีน นะรถทัวร์ไม่รู้กี่คันจอดมาหน้าบ้านไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนโดนด่ากันโอ้โห นะ ยันทั้งตำบลในจังหวัดน่านทั้งอำเภอทั้งจังหวัดใน ในในในจังหวัดน่านทั่วประเทศ หมอชลน่านเป็นที่โจษจันด่ากันทั้งประเทศเลย ทันทีที่คำว่าเทคนิคในการหาเสียง เป็นไง เป็นไง ประชาชนก็บอกว่ามึงอย่าพลาดแล้วกันนะนั่น นะตอนนี้มึงมีอำนาจ เป็นรัฐบาลเป็นเอ่อได้เป็นรัฐมนตรีพอมีอำนาจแล้วไม่คิดถึงนะว่าข้างหลังเนี่ยข้ามศพใครมาบ้างไม่เป็นไรอย่าตกเก้าอี้ก็แล้วกันยังพูดไม่ทันขาดคำเลยวันนี้ตกเก้าอี้แล้วพอตกเก้าอี้แทนที่จะมีฟอกนุ่มๆรอรับอยู่ตอนนี้เอาดันกลายเป็นไม้กระดานแข็งๆยังไม่มีที่ไป คุณเข้าใจไหมยังไม่มีที่ไปเรื่องของเรื่องเนี่ย นะเพราะรู้ข่าวมาแห้วๆมาว่านะครับเจ้าของพรรคไม่ได้ให้ราคาคุณหมอชลน่านเลย เพียงแต่เป็นการหลอกใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้สังคมมันจับจ้องถ้าไม่ให้ราคาก็แสดงว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกใช่ไหม เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จแล้วเนี่ยนะจะเอาขุนศึกไว้ตรงไหนก็ได้ก็แล้วแต่เจ้าของอืมจะเอาขุนศึกมาเป็นพันโรงก็ได้ นะจะเอาขุนศึกมานะครับเออก็มาเป็นพ่อบ้านก็ได้เออแต่เป็นพ่อบ้านเป็นไม่ได้แล้ว นะเพราะวันมูฮัมหมัดนอมทาบอกฝ่ายบริหารอย่าแทรกแซงฝ่ายตุลาการวันนี้ชิบหายวายป่วงเลย แต่สิ่งหนึ่งที่จับชีพจรการเมืองได้ในเรื่องของขั้วอำนาจเก่าครับพี่น้อง ในเรื่องของขั้วอำนาจเก่า ซึ่งปฏิเสธไม่ได้วันนี้ เจ้าของพรรคอย่างคุณทักษิณยังคงเอาคนเก่าคนแก่ ยึดหลักเดิมก็คือกลุ่มสามมิตร ที่ประกอบด้วยสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นี้นี่นี่คือออกจากนี่แล้วนะสมคิดนี่ออกจากวงโคจรกลุ่มสามมิตรแล้วนะไปอยู่กับลุงเรียบร้อยแล้วอันนี้ตัดไป ก็จะมีสมศักดิ์เทพสุทินเห็นไหมสมศักดิ์ก็ดอดมาเป็นรัฐมนตรี สาธารณสุขแทนคุณหมอชลน่านเห็นไหมเห็นไหม นี่คือกลุ่มสามมิตร ที่ใกล้ชิดคุณทักษิณเยอะที่สุดแล้ว นี่คือการปรับครม.รอบใหม่ นะครับแต่ได้ดีทุกคนกลุ่มสามมิตร อีกคนหนึ่ง คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ได้ตำแหน่งรองรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะสุริยะนะคุณดูนะครับและได้เป็นรัฐมนตรีอีกหนึ่งตำแหน่ง พูดง่ายๆคือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีมากอดอีกหนึ่งตำแหน่งเออคุณเห็นไหมว่าได้ดีไหม นะสมศักดิ์เทพสุทินก็ได้เป็นหนึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุข เออเป็นไง ได้ดีทุกคนไหม กลุ่มสามมิตรได้ดีทุกคนไหม ได้ดี ผมถึงบอกว่านี่เด็กใคร มันก็ตอกย้ำความเป็นเจ้าของพรรค ให้มันชัดเจนมากขึ้นอีกว่าสรุปใครคือเจ้าของพรรค